อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
เธอดูสินั่นใช่จ้องไหมอะ
ใช่ใช่นั่นจ้องนี่ ไม่คิดว่าจะเป็นเด็กวัดเนาะ แบบนี้จะมีเงินเรียนต่อปะ
ใช่ใช่
นี่อ่ะชื่อจ้อง มันเป็นเด็กวัด โดนเพื่อนล้อแทบทุกวัน
เด็กวัดว่ะ เฮ้ยเด็กวัดเลยเด็กวัด
จ้อง แกจะเรียนต่อที่ไหนเหรอ
เราว่าจะไม่เรียนแล้วล่ะ เพราะเราไม่ค่อยมีเงิน
เรามีมหาวิทยาลัยแนะนำนะ ชื่อว่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เป็นมหาลัยที่ไม่ได้สร้างให้คนมีความรู้อย่างเดียวนะ แต่ยังสร้างให้คนมีคุณธรรมและจริยธรรมเพิ่มอีกด้วย
แล้วอยู่ที่วิทยาเขตไหนหรอ
วิทยาเขตนครศรีธรรมราช
ที่ไหนล่ะแล้วค่าเทอมแพงไหม
ตั้งอยู่ที่ตำบลน้ำม่วงสองต้น อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช
แถมค่าเทอมก็ไม่แพงอีกด้วยนะ และเขาก็ยังมีโควต้าเรียนฟรีให้อีกด้วยนะจ้อง
ระดับปริญญาตรี คณะพุทธศาสตร์ คณะครุศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์
ระดับปริญญาโท หลักสูตรพุทธศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาพระพุทธศาสนา หลักสูตรครุศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาพุทธบริหารการศึกษา หลักสูตรศิลปศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาการพัฒนาสังคม และหลักสูตรนิติศาสตรมหาบัณฑิต
ระดับปริญญาเอก หลักสูตรพุทธศาสตรดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาพระพุทธศาสนา หลักสูตรครุศาสตรดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาพุทธบริหารการศึกษา และหลักสูตรปริญญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการพัฒนาสังคม หลังจากนั้นจ้องก็มีความตั้งใจที่จะเรียนต่อมากขึ้น
มาครับลุงเดี๋ยวผมช่วยเอง
นี่มาเที่ยงนั้นกินอะไรดีอ่ะ เฮ้ยจ้องหรือเปล่า ไม่ใช่จ้องนี่แกเป็นภารโรงเหรอ
ไม่ครับ ผอลืมไว้
ฮะผอเหรอ
ใช่ฉันคือผอ
แห่งศรัทธามหาจุฬานิรันดร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มาเป็นครอบครัวมจรด้วยกันนะ